ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยเนาะเฮียไก่บอลเต็งนะครับก็จะให้บอลเต็งทุกวันนะครับ VP ทุกวันเนาะอ่ะ สรุปผลของคู่เมื่อวานก่อนดีกว่าคู่ของเมื่อวานนะครับอ่ะเอามาคู่ของเมื่อวานนะครับนี่ ผมให้ไปในส่วนของ ชาลเก้กับบาเยิร์นนะครับก็บวกวันที่เรียบร้อยนะครับบวกวันที่เรียบร้อยอ่ะ บวกนะครับอันนี้ก็บวกอันนี้ก็ออฟเฟนไฮก็บวกนะครับโอ้โหสูงหมดเลยเนาะสูงหมดเลยก็ถือว่าได้หมดเลยนะได้ทั้งประมาณ4หน้าเลยนะบวกทั้งสูงนะสูงครึ่งแรกก็เล่นได้นะพวกนี้เนาะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะก็บวกเป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะเดี๋ยวผมก็ บอกกลุ่มของผมดีกว่ากลุ่มของผมนะครับมีอยู่2กลุ่ม มีอยู่2กลุ่มนะ นี่ครับ ก็ให้มาแล้วเนาะ VP อะไรเนาะก็อยากได้ก็มาเอาดูกันได้เลยนะก็เมื่อวานก็บวกเหมือนกันเมื่อวานก็บวกกันกระจายในกลุ่มนะก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็มาอีกแล้วนะ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็บวกพาบวกหมดแล้วครับก็ใครอยากเข้ากลุ่มก็มาเข้าดูกันได้เนาะเข้ากลุ่มกันดูกันได้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่เปิดขั้นต่ำเพียง100 บาทก็เข้ากลุ่มผมได้แล้ว อ่ะ เอางี้ดีกว่า ก็แอดที่ไลน์ CK ทั้ง2140มาเลยก็ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปนะครับก็มาคลิกดูกันได้นะครับไม่กัดนะหรือว่าคลิกเข้ามาถามสอบถามดูกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็พอดีกว่าก็เอาเป็นคู่วันนี้ของวันนี้ดีกว่าเนาะคู่ของวันนี้นะครับ อ่ะ คู่ของวันนี้นะครับ ก็จะให้ในส่วนของ อ่ะ วีคอมนะครับต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์เนาะก็ผมให้ ก็ต่อในที่ราคาลูกครึ่งควบ2ลูกนะครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดดีกว่าสถิติ5นัดหลังสุดนะครับ ไม่มีเนาะไม่มีก็สเปอร์ก็ชนะไปที่ 4-3 นะครับในบ้านสเปอร์เนาะก็วันที่28นะครับ เดือน01 2017เนาะโอ้โหถือว่าไกลอ่ะเพิ่งเคยมาพบกันอีกรอบนะรอบหลายปีเลยนะ ก็สถิติ5นัดหลังสุดของสเปอร์นะครับก็ เอาของวีคอมนะครับขอไปนะของวีคอมนะครับก็ชนะ2นะครับเสมอ1แพ้2นะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างโอเคนะไม่ ก็ค่อนข้าง โอเคนิดนึงนะครับ มาดูฟอร์มในบ้านของวีคอมกันดีกว่านะ วีคอมนะครับก็ชนะ2นะครับเสมอ1แพ้2หมื่นอีกเช่นเคยนะครับมองนะผมมองดูแล้วนะก็ในบ้านก็เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับวีคอมนะครับ โอเคแล้วมาดูของสเปอร์กันบ้างดีกว่าสเปอร์นะครับสเปอร์ก็ สถิติ5นัดหลังสุดนะครับที่ไปเยือนเข้ามานะ ก็ชนะ4นะครับเสมอ1นะครับแพ้0ถือว่าฟอร์มดีมากเลยทีเดียวนะครับ มาดูสถิติการเยือนของ สเปอร์นะครับก็ชนะ3นะครับเสมอ1แพ้1ถือว่าฟอร์มก็ยังดีเหมือนเดิม เรามาดูสถิติ รวมกันดีกว่าสถิติรวมนะครับก็ยังอยู่ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอยู่อันดับที่4ของตารางนะครับวีคอมก็อยู่อันดับที่12ของตารางเนาะก็เพิ่งแข่งเป็นนัดเดียวเนาะแต่ละคนนะครับแต่ละทีมนะโอ้โหพูดผิดติดอ่างเลยเนาะ อ่ะเกมนี้นะครับผมก็ ขอไปดูที่ราคาน้ำกันดีกว่านะ แฮนดิแคปเกมสูงต่ำนะครับก็ราคาไหลนะครับราคาไหลนะไปเป็น2ลูกเต็มๆเลยเนาะ2ลูกเต็มๆแล้วนะตอนนี้จากลูกครึ่งควบ2นะไปเป็น2ลูกเต็มๆนะครับอัตราการจ่ายนะครับก็ ลดลงนะครับจาก 93 นะครับไปเป็น 0.92 เนาะอันนี้ก็เพิ่มขึ้นไปเป็น 1.01 นะครับไปเป็นเอา 1.00 นะครับไปเป็น 1.01 แล้วก็อัดถือว่า1สตางค์เกมสูงต่ำครับตอนนี้ไหลขึ้นไปเป็น3ควบ3ครึ่งเนาะก็ถือว่าฟอร์ม เอาขอไปฟอร์มโอ้โหพูด อ่ะก็ถือว่า เกมนี้ถือว่าไหลนะครับเกมนี้นะผมน่าจะมองไปที่สูงเลยนะคืนนี้นะครับผมให้ไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็น่าจะชนะไปที่3-0นะครับ อ่ะอีกทีมนึงแล้วกันเนาะก็ แอตเลติกบิลเบานะครับต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดดีกว่าสถิติ5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนี้ที่พบกันนะครับ ก็ชนะ0นะเสมอ3นะแพ้2นะถือว่า เกตาเฟ่นะครับถือว่าชนะมากกว่าเนาะ ก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะที่พบกันมานะครับของแอตเลติกบิลเบานะ เรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของ บินเบาบ้างดีกว่านะ ก็5นัดหลังสุดนะครับก็ชนะ3นะเสมอ1แพ้1นะครับถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยทีเดียวมาดูฟอร์มในบ้านกันดีกว่าฟอร์มในบ้านของ ทีมนี้นะครับแอตบินเบานะครับก็ชนะ2นะครับเสมอ0แพ้3นะครับถือว่าฟอร์มแย่เลยทีเดียวในบ้านเนาะ เรามาดูของเกตาเฟ่บ้างดีกว่าของเกตาเฟ่นะครับ ก็นัดล่าสุดที่แข่งมานะครับ5นัดนะถือว่าชนะ2นะครับเสมอ0นะแพ้3ถือว่าฟอร์มแย่มากเลยทีเดียวเรามาดูฟอร์มการเยือนของเขาบ้างดีกว่า5นัดหลังสุดนะครับชนะ3นะครับเสมอ0แพ้2ถือว่า ค่อนข้างดีนิดนึงมานิดนึง <laughs> อ่ะ เรามาดูสถิติ ที่อันดับดีกว่าอันดับนะครับอันดับก็เกตาเฟ่นะครับอยู่อันดับที่12นะครับ มีอยู่18แข่งไปอยู่18นะครับก็ชนะ6นะครับเสมอ5นะครับแพ้7ได้16เสีย18นะครับแต้มมีอยู่23คะแนนเนาะ ก็เรามาดู แอตเลติกบิลเบาบ้างดีกว่าก็แข่งไป18นะครับก็ชนะ6เนาะเสมอ3นะครับก็ แพ้9เลยนะได้21นะครับเสีย แค่22นะครับก็ แต่มีอยู่ 21 คะแนนนะก็เกมนี้นะครับก็ เรามาดูที่เบ็ด365มันกว่าราคาแฮนดิแคปเกมสูงต่ำนะครับเกมสูงต่ำนะเดิมๆแบบนี้นะเกมเดิมๆแบบนี้นะก็อัตราการจ่ายก็ ลดลงนะครับไปเป็น 0.96 นะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็น 0.97 เนาะก็แต่ราคาการเปิดมาก็ยังอยู่ที่ เสมอควบครึ่งนะครับก็ราคา ประมาณนี้เนาะก็เกมสูงต่ำนะครับก็ยังที่1 ครึ่งควบ2เนาะเกมนี้นะผมมองเลยนะ เกมนี้นะครับผมมองนะครับ ก็น่าจะเป็นเกตาเฟ่นะครับน่าจะเอาชนะไปที่1-0ไม่ก็2-0ไม่ก็ 2-1นะประมาณนี้นะ ผมขอฟันธงแล้วครับผมขอฟันธงไปที่เกตาเฟ่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ก็ผมก็ให้เป็นแนวทางนะครับก็ไม่แนะนำให้ตามตลอดนะ ก็ถูกหลายวันแล้วไม่อยากพูดเยอะเนาะ เอาเรามาโชว์กลุ่มนี้ต่อดีกว่ากลุ่มนี้นะครับก็ใครที่อยากเข้านะก็มาเข้าดูกันได้เลยนะครับก็มีอยู่2กลุ่ม ก็ ให้อะไรเนี่ยเดี๋ยวมาดูก่อนมีทั้งบาคาร่าเต็มหมดนี่เต็มไปหมดเลยนะนี่ VP มีไม่หมด ผมก็จะให้ช่วงนี้ผมพักนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ให้นะผมพัก4วันเลยนะแต่ยังไม่ได้ให้ VP ของผมนะ เรามาดูเราก็พอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะก็ใครที่อยากเข้านะครับก็ ฝาก ไม่ใช่ฝากเลยก็ อันนี้ได้เลยนะก็แอดที่ไลน์ CK 2140ได้เลยนะถ้าอยากเข้ากลุ่มนะครับมีทีเด็ดเยอะแยะเต็มไปหมดเนาะ ก็สมัครขั้นต่ำเพียง100นะครับก็เข้ากลุ่มทีเด็ดได้แล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อของเฮียไก่นะครับก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าขอให้มันหมานทุกคนนะครับก็กราบสวัสดีครับ